ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธ วันที่ 15 เดือนที่ 2 ในหัวข้อเรื่อง จงสร้างตามคำอธิบายของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ฮีบรูบทที่ 8 ข้อที่ 5 ฉบับ NIV เมื่อท่านจะตั้งพลับพลานั้น โมเสสได้รับคำเตือนว่า จงระวังที่จะทำทุกสิ่งตามแบบที่เราแจ้งแก่เจ้าบนภูเขา พี่น้องคะ เมื่อพระเจ้าบอกให้โมเสสสร้างพลับพลา พระองค์ประทานคำอธิบายที่ชัดเจนให้แก่เขา และสั่งเขาให้สร้างตามคำอธิบาย พวกเจ้าจงสร้างพลับพลาและเครื่องใช้ไม้สอยทุกชิ้นของพลับพลานั้น ตามแบบที่เราแจ้งแก่เจ้าทุกประการ อพยพบทที่ 25 ข้อที่ 9 ในการเดินกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และทำงานในอาณาจักรของพระองค์ อย่าวิ่งออกไปทำตามความคิดทุกอย่าง เพียงเพราะคุณคิดว่ามันดี ให้แน่ใจว่าคุณกำลังทำตามพิมพ์เขียวของพระเจ้า นั่นคือรูปแบบและคำอธิบายที่พระองค์ได้ประทานให้ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่คุณต้องรู้จักพระคำด้วยตัวคุณเอง ในพระคำของพระองค์ คุณจะพบตัวอย่าง รูปแบบ และคำอธิบายว่า พระองค์ทรงต้องการให้เราดำเนินชีวิตอย่างไร สิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราทำ และวิธีทำ ผู้เขียนสดุดีกล่าวไว้ในสดุดีบทที่ 127 ข้อที่ 1 ว่า ถ้าพระยาเวห์มิได้ทรงสร้างบ้าน บรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า เราต้องสร้างตามแผนการของพระองค์ ในยุคสุดท้ายนี้ พระเจ้ากำลังสร้างคริสตจักรของพระองค์ พระองค์กล่าวว่า เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ มัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 18 มีคำอธิบายให้เราทราบในพระคำของพระเจ้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงทำเช่นนี้อย่างไร พระคัมภีร์กล่าวว่า พระคริสต์เองประทานอัครทูตผู้เผยพระวจนะ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ศิษยาภิบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมประชากรของพระองค์สำหรับการปรนนิบัติ เพื่อให้พระกายของพระคริสต์ถูกเสริมสร้างขึ้น เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 11 ถึง 12 ฉบับ TNCV แผนการของพระองค์คือการสร้างผ่านผู้นำเหล่านี้ แต่ทุกคนมีส่วนร่วม นั่นคือเราแต่ละคนมีส่วนร่วมในการสร้างพระกายที่ยิ่งใหญ่นี้ของพระคริสต์ เนื่องจากพระองค์นี้เอง ร่างกายทั้งหมดจึงได้รับการเชื่อม และประสานเข้าด้วยกันโดยทุกๆข้อต่อที่ประทานมานั้น และเมื่อแต่ละส่วนทำงานตามหน้าที่แล้ว ก็ทำให้ร่างกายเจริญ และเสริมสร้างตนเองขึ้นด้วยความรัก เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 16 พี่น้องคะ ทุกครั้งที่คุณนำบางคนมาถึงพระคริสต์ คุณกำลังเพิ่มเข้าสู่อาคารแห่งพระกายของพระคริสต์ และนั่นเป็นอาคารที่งดงาม ฮาเลลูยา จงทำตามบทบาทของคุณต่อไป โดยการประกาศนำดวงวิญญาณเข้าสู่อาณาจักร คุณกำลังมีส่วนร่วมในการสร้างสิ่งก่อสร้างอันงดงาม ตามคำอธิบายที่ให้ไว้ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับความสามารถแห่งพระคำของพระองค์ ในวิญญาณของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นผู้ปฏิบัติตามพระคำ ไม่ใช่แค่เป็นผู้ฟัง ผลลัพธ์ของการดำเนินชีวิตใน และโดยพระคำได้ประจักษ์ชัดในทุกด้านแห่งชีวิตของข้าพระองค์ ในวันนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ในการเดินกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และทำงานในอาณาจักรของพระองค์นั้น อย่าวิ่งออกไป ทำตามความคิดทุกอย่าง เพียงเพราะคุณคิดว่ามันดีนะคะ แต่ให้แน่ใจก่อนว่าคุณกำลังทำตามรูปแบบ และคำอธิบายที่พระองค์ได้ประทานให้ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่คุณต้องรู้จักพระคำด้วยตัวคุณเองค่ะ เพราะในพระคำของพระเจ้านั้น คุณจะพบตัวอย่าง รูปแบบ และคำอธิบายว่า พระองค์ทรงต้องการให้เราดำเนินชีวิตอย่างไร สิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราทำ และวิธีทำค่ะ และนี่คือเหตุผลที่คุณควรศึกษาพระคำของพระเจ้า เพื่อแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์